สวัสดีครับค่ะ ท่านผู้ปกครองที่รักทุกท่าน วันนี้ผม ดิฉัน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้มาแบ่งปันแนวคิด และวิธีการอันทรงคุณค่า เกี่ยวกับการพัฒนาบุตรหลานของเรา ให้เติบโตขึ้นเป็นเด็กดี มีคุณธรรม ตั้งแต่วัยเยาว์ด้วยหลักธรรมะ อันเป็นรากฐานสำคัญของการดำเนินชีวิต นี่คือหัวข้อที่หลายท่านอาจกำลังเผชิญกับความท้าทาย และเชื่อมั่นว่าเนื้อหานี้จะนำพาแสงสว่าง และแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนไปสู่ทุกท่านครับ ค่ะ ปัญหาที่พบบ่อย ความท้าทายในการปลูกฝังคุณธรรมในเด็กยุคใหม่ ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าและความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้ปกครองหลายท่านอาจกำลังเผชิญกับปัญหาที่หลายๆ ในการปลูกฝังคุณธรรม และจริยธรรมให้กับลูกหลาน ปัญหาแรกที่มักพบเห็นคือ ความยากลำบากในการดึงดูดความสนใจของเด็กๆ ให้เข้าถึงหลักธรรมคำสอน พวกเขามักจะคุ้นเคยกับสื่อบันเทิง โลกดิจิทัล และเกมต่างๆ มากกว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับศีลธรรม ซึ่งอาจถูกมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ หรือไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเขา ปัญหาต่อมาคือ ความขัดแย้งระหว่างค่านิยมที่สังคมภายนอกนำเสนอ กับคุณธรรมที่เราต้องการปลูกฝัง เด็กๆ ได้รับอิทธิพลจากเพื่อนฝูง โฆษณา และสื่อต่างๆ ที่อาจส่งเสริมการแข่งขัน การเห็นแก่ตัว หรือการบริโภคนิยม ซึ่งตรงกันข้ามกับหลักธรรมที่สอนเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเมตตา และความพอเพียง อีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญ คือความไม่สม่ำเสมอในการปฏิบัติของผู้ปกครองเอง บางครั้งเราอาจสอนลูกเรื่องการพูดความจริง แต่ตัวเราเองก็อาจมีการโกหกเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้เรื่องง่ายขึ้น หรือสอนเรื่องความอดทน แต่ก็แสดงความหงุดหงิดง่ายเมื่อเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก เด็กๆ เรียนรู้จากการสังเกตพฤติกรรมของเราเป็นหลัก การกระทำที่ไม่สอดคล้องกับคำพูด จึงเป็นอุปสรรคสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรม นอกจากนี้ ความกังวลของผู้ปกครองเกี่ยวกับความสามารถของตนเอง ที่จะถ่ายทอดหลักธรรม ก็เป็นอีกประเด็นที่พบได้บ่อย หลายท่านอาจรู้สึกว่าตนเองยังไม่สมบูรณ์แบบพอ หรือไม่แน่ใจว่าจะอธิบายหลักธรรมที่ซับซ้อนให้เด็กเข้าใจได้อย่างไรทำให้รู้สึกท้อแท้และไม่กล้าเริ่มต้น สาเหตุของปัญหา รากเหง้าแห่งความท้าทาย เมื่อเราพิจารณาถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ จะเห็นว่ามีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกัน รากเหง้าของปัญหาหลายอย่างมาจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมและสังคม ที่ส่งผลต่อวิถีชีวิต การเลี้ยงดูบุตรหลาน การขยายตัวของเมือง ความเร่งรีบ และภาระหน้าที่การงานทำให้ผู้ปกครองมีเวลาในการใกล้ชิด และสอนลูกน้อยลง การสื่อสารกับเด็กๆ ส่วนใหญ่จึงมักเป็นการสั่งสอนมากกว่าการพูดคุยแลกเปลี่ยน หรือการเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การขาดความเข้าใจในธรรมชาติของเด็กก็เป็นอีกสาเหตุสำคัญ บางครั้งเราคาดหวังให้เด็กๆ มีวุฒิภาวะ และความเข้าใจในหลักธรรมที่ลึกซึ้งเกินกว่าวัยของพวกเขา นอกจากนี้ ทัศนคติที่มองว่าหลักธรรมเป็นเรื่องศาสนา หรือเป็นเรื่องเคร่งครัดทำให้ผู้ปกครองบางท่านรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องสอน หรือไม่แน่ใจว่าจะนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างไร โดยไม่ได้มองว่าหลักธรรมคือแนวทางการดำเนินชีวิตที่ดี ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้กับทุกเพศ ทุกวัย และทุกสถานการณ์ อีกสาเหตุหนึ่งคือ ความเคยชินกับการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ แทนที่จะปลูกฝังตั้งแต่ต้น เมื่อเด็กมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เรามักจะลงโทษหรือตำหนิ โดยไม่ได้ย้อนกลับไปดู ว่าเราได้สอนหรือได้สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมมากน้อยเพียงใด การขาดความเข้าใจในพลังของการปลูกฝังระยะยาว และการมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ระยะสั้น จึงทำให้การพัฒนาคุณธรรมในเด็กไม่ยั่งยืน วิธีการแก้ไข ปลูกฝังคุณธรรมด้วยหัวใจที่เปี่ยมรัก เมื่อเราเข้าใจถึงปัญหาและสาเหตุแล้ว เราก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปสู่วิธีการแก้ไขที่ปฏิบัติได้จริง เพื่อสร้างเด็กดี มีคุณธรรมตั้งแต่วัยเยาว์ครับค่ะ หนึ่ง เป็นแบบอย่างที่ดีและสม่ำเสมอ นี่คือหัวใจสำคัญที่สุด การปลูกฝังคุณธรรมไม่ใช่แค่การสอนด้วยคำพูด แต่คือการแสดงผ่านการกระทำของเราในทุกๆวัน เด็กๆเรียนรู้จากการสังเกตและเลียนแบบ หากเราสอนให้ลูกพูดความจริง เราเองก็ต้องเป็นคนพูดความจริงเสมอ หากเราสอนให้ลูกมีเมตตา เราก็ต้องแสดงความเมตตาต่อผู้อื่น และต่อลูกของเราเอง ความสม่ำเสมอและความจริงใจในการแสดงออกเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สอง ปรับหลักธรรมให้เข้ากับวัยและเข้าใจง่าย ไม่จำเป็นต้องอธิบายหลักธรรมที่ซับซ้อนเกินไปสำหรับเด็กเล็ก เราสามารถเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆ เช่น ความซื่อสัตย์ การไม่ขโมยของเพื่อน การบอกความจริงเมื่อทำผิด ความเมตตา การแบ่งปันของเล่น การช่วยเหลือสัตว์เล็กๆ ความกตัญญู การขอบคุณพ่อแม่ การดูแลผู้สูงอายุ ความอดทน การรอคอย การไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ใช้ภาษาที่เด็กเข้าใจง่าย อาจเล่านิทานหรือยกตัวอย่างเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เด็กเห็นภาพและเข้าใจความหมาย สาม สอดแทรกหลักธรรมในกิจวัตรประจำวัน ชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยโอกาสในการสอนหลักธรรม ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารร่วมกัน สอนเรื่องความพอเพียง การขอบคุณผู้ที่นำอาหารมาให้ การแบ่งปัน การเล่น สอนเรื่องการรู้แพ้ รู้ชนะ การเคารพกติกา การช่วยเหลือเพื่อน การทำการบ้าน สอนเรื่องความรับผิดชอบ ความขยัน การไปเที่ยว สอนเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม ความสุภาพ การเคารพสถานที่ สี่ ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์และตั้งคำถาม เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม ให้ชวนลูก คิดและถาม เช่น หนูคิดว่าทำไมเพื่อนถึงเสียใจ ถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกอย่างไร มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหม การตั้งคำถามปลายเปิดจะช่วยกระตุ้นให้เด็กได้ใช้ความคิดวิเคราะห์ และเกิดความเข้าใจในผลของการกระทำของตนเองและผู้อื่น ห้า สร้างบรรยากาศครอบครัวที่อบอุ่นและปลอดภัย เมื่อเด็กรู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงความรู้สึก หรือยอมรับความผิดพลาด จะทำให้พวกเขากล้าที่จะเรียนรู้และปรับปรุงตัว ครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และการให้อภัย จะเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งในการปลูกฝังคุณธรรม หก สอนเรื่องการควบคุมอารมณ์ ความโกรธ ความหงุดหงิด เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แต่เราสามารถสอนให้เด็กๆ เรียนรู้วิธีการจัดการกับอารมณ์เหล่านี้อย่างเหมาะสม เช่น การหายใจลึกๆ การนับเลข การบอกความรู้สึกของตนเองอย่างสุภาพ แทนที่จะแสดงออกด้วยการทำร้ายผู้อื่น หรือทำลายข้าวของ เจ็ด ส่งเสริมการช่วยเหลือผู้อื่น การทำกิจกรรมจิตอาสา การบริจาคสิ่งของ หรือแม้แต่การช่วยเหลือเพื่อนบ้านเล็กๆ น้อยๆ เป็นการปลูกฝังจิตใจแห่งการให้ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง แปด ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ แม้ว่าจะมีเวลาน้อย แต่การใช้เวลาคุณภาพร่วมกับลูกๆ เช่น การอ่านนิทานก่อนนอน การพูดคุยเกี่ยวกับวันของพวกเขา การเล่นเกมง่ายๆ เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และเป็นโอกาสทองในการสอดแทรกการสอนเรื่องคุณธรรม เก้า เรียนรู้ธรรมะด้วยกัน ผู้ปกครองเองก็สามารถเรียนรู้ธรรมะไปพร้อมกับลูกๆได้ อาจหาหนังสือธรรมะสำหรับเด็ก หรือดูรายการธรรมะที่น่าสนใจร่วมกัน การที่พ่อแม่แสดงความสนใจในหลักธรรม จะเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกๆด้วย สิบ การให้กำลังใจและการยอมรับ เมื่อลูกแสดงพฤติกรรมที่ดี แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ควรให้การชื่นชมและกำลังใจ เพื่อให้พวกเขามีแรงจูงใจที่จะทำดีต่อไป การยอมรับความผิดพลาดและให้โอกาสในการแก้ไข เป็นสิ่งสำคัญกว่าการตำหนิหรือลงโทษอย่างรุนแรง เคล็ดลับเพิ่มเติม เทคนิคเสริมสร้างความสำเร็จ นอกเหนือจากแนวทางหลักที่กล่าวมาแล้ว ยังมีเคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยเสริมสร้างความสำเร็จในการสอนลูกด้วยธรรมะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับค่ะ ใช้เทคนิคการเห็นตนเอง เมื่อลูกทำผิด ให้ลองชวนเขาดูสิ่งที่เกิดขึ้น หรือฟังผลลัพธ์ของการกระทำนั้นๆ เช่น หากลูกทะเลาะกับเพื่อน ให้ลองถามว่า ลองมองดูหน้าเพื่อนสิ เห็นไหมว่าเขาร้องไห้ หรือลองฟังเสียงที่เขาพูดสิ เขาบอกว่ารู้สึกเจ็บ การรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสจะช่วยให้เด็กเชื่อมโยงการกระทำกับผลลัพธ์ได้ชัดเจนขึ้น สอง สร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ จัดมุมเล็กๆในบ้านที่เต็มไปด้วยหนังสือ นิทาน หรือของเล่นที่ส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องคุณธรรม อาจมีรูปภาพของบุคคลต้นแบบ หรือคำสอนสั้นๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจ สาม ใช้การจำลองสถานการณ์ ในบางครั้งเราอาจลองเล่นบทบาทสมมุติ เพื่อให้เด็กได้ฝึกการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม เช่น การเล่นเป็นคนขายของที่ซื่อสัตย์ หรือการเล่นเป็นเพื่อนที่ต้องช่วยเหลือกัน สี่ เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ธรรมชาติคือครูผู้ยิ่งใหญ่ สอนเรื่องความอดทน ความสมดุล และความไม่เที่ยง การพาลูกไปสัมผัสธรรมชาติ สังเกตต้นไม้ สัตว์ หรือปรากฏการณ์ธรรมชาติ จะช่วยเปิดมุมมองและสอดแทรกข้อคิดทางธรรมได้อย่างแยบยล ห้า มีความยืดหยุ่น อย่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบ ทั้งจากตัวเราและจากลูกๆ การเลี้ยงดูเด็กเป็นกระบวนการต่อเนื่อง มีทั้งวันที่ราบรื่นและวันที่ท้าทาย สิ่งสำคัญคือการไม่ย่อท้อ เรียนรู้จากประสบการณ์ และปรับเปลี่ยนวิธีการให้เหมาะสม หก สอนเรื่องการให้อภัย ทั้งการสอนให้ลูกรู้จักให้อภัยผู้อื่น และสอนให้เขารู้จักให้อภัยตนเองเมื่อทำผิดพลาด การให้อภัยช่วยปลดปล่อยใจจากความขุ่นข้องหมองใจ และเปิดทางให้เกิดการเรียนรู้และการพัฒนา เจ็ด สร้างนิสัยที่ดีทีละน้อย การปลูกฝังคุณธรรมก็เหมือนกับการสร้างนิสัยที่ดี เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำได้อย่างสม่ำเสมอ เช่น การจัดเก็บของเล่นหลังเล่นเสร็จ การกล่าวคำขอบคุณก่อนรับประทานอาหาร เมื่อนิสัยเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน คุณธรรมจะค่อยๆ งอกงามขึ้น ใช้การเล่าเรื่อง มนุษย์เราชอบการเล่าเรื่อง นิทานชาดก นิทานพื้นบ้าน หรือแม้แต่เรื่องราวจากชีวิตจริง ที่สอดแทรกแง่คิดทางคุณธรรม จะช่วยให้เด็กๆ จดจำและเข้าใจหลักธรรมได้ง่ายขึ้น แรงบันดาลใจ พลังแห่งการสร้างสรรค์อนาคต ท่านผู้ปกครองที่รักทุกท่าน การที่เราเลือกที่จะสอนลูกด้วยธรรมะ คือการมอบของขวัญล้ำค่าที่สุดให้กับอนาคตของพวกเขา ไม่ใช่แค่การสร้างเด็กดีให้เป็นที่รักของสังคม แต่คือการสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์ ผู้ซึ่งมีจิตใจที่เข้มแข็ง รู้จักคุณค่าของตนเองและผู้อื่น สามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายของชีวิตด้วยสติปัญญาและความเมตตา ผม ดิฉัน เชื่อมั่นว่าทุกท่านมีศักยภาพที่จะเป็นผู้ปกครองที่ยอดเยี่ยม การเดินทางนี้อาจมีอุปสรรคบ้าง แต่ทุกก้าวที่เราเดินไปพร้อมกับลูกหลาน คือการสร้างรากฐานอันแข็งแกร่งให้กับชีวิตของพวกเขา หากวันใดรู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้ ขอให้ลองนึกถึงภาพรอยยิ้มของลูกเมื่อพวกเขาทำความดี นึกถึงความภูมิใจเมื่อเห็นพวกเขาช่วยเหลือผู้อื่น นึกถึงความสุขที่เกิดจากการเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและมีคุณธรรม จงจำไว้ว่า เมล็ดพันธุ์แห่งคุณธรรมที่เราหว่านลงไปในวันนี้ จะเติบโตงอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาและผลิดอกออกผลในอนาคต เราไม่ได้เพียงแค่เลี้ยงดูบุตรหลาน แต่เรากำลังสร้างมนุษย์ที่จะนำพาโลกใบนี้ให้ดีงามยิ่งขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการเดินทางอันทรงคุณค่านี้ ขอให้ทุกบ้านเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และแสงสว่างแห่งคุณธรรมครับ ค่ะ